หวัดดีหวัดดีอ่ะหวัดดี เสียงมาเร็วเสียงเสียง เสียง สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะพามารับชมนะครับ อีกหนึ่งหนุ่มของเรา ในซุ้มของพระครูบุญมานะครับแซนดี้นั่นเอง เห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นแม่พังสุภาพนะครับเนี่ย ตอนกลางวันก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนตอนกลางคืนก็ อยู่ด้านนอกกันเลยนะครับผม ดูกันเองก็แล้วกันหุ่นนางนะครับ เป็นเช่นไร พ่อหนุ่มของเรานะครับ ก็อยู่ด้านในนะครับผม นี่นะครับพ่อควานก็ทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาผูก รับบรรยากาศยามเย็นๆกันนะครับ ตอนกลางคืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครได้ติดตามตลอดก็จะเห็นนะครับ นางยกตอหม้อขึ้นมานะครับผม ตอนหน้าฝนนะครับ นางลากออกไปเล่นฝั่งนู้นกันเลยนะครับผม ก็ได้เห็นได้ติดตามกัน นะครับ หุ่นก็จะว่าไปก็ หุ่นดีแต่ว่าไปก็ยังไงก็ <laughs> บอกไม่ถูกครับผมรอติดตามเอาเองนี่นะครับ ถ้าหมานก็คือหมานนะครับ ไม่หมานก็คือไม่หมานนั่นเองต้องรอติดตามกัน กับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับแต่เต้านางนี้รู้สึกว่าจะ สุดยอดจริงๆนะครับผม เต้านางนี้ออกมากๆเลยนะครับดู เดี๋ยวให้ได้ยินเสียงพันล้านนะครับถ้าได้ยินเสียงพันล้านร้องนี่จะ อือหือกระวนกระวายนะครับ นางรักช้างเด็กนะครับผม ไม่รู้ว่านางจะมาหรือไม่ ตอนนี้ก็พ่อควานกำลังไปหาอาหารมาให้อยู่นะครับ ดูเต้านางนะครับ ได้เวลาแล้วครับผม เอาเสียงพันล้าน ตื่นเลยครับ เสียงพันล้านร้องตื่นเลยครับชะงักเลยนะครับ ไปเนี่ยไปแอบมองลูกเขาลูกเขาแล้วครับเนี่ย จะไปตรงนั้นประจำนะครับถ้าพันล้านร้องนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปรับชมพ่อหนุ่มน้อยของเรา พ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับ มาตรงนี้ก็แสง อาจจะย้อนนิดหนึ่งนะครับ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสุดหล่อ ไม่มีอาหารมาให้จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามรับชม <laughs> โยกเลยครับโยกตลอดเลยนะครับ หนุ่มน้อยแฟนต้าซ่าในกกหลักหลักหลัก ดูครับโยกใส่เลยครับ โยกใส่เลย กางหูใส่ด้วย นี่นะครับผมพ่อหนุ่ม สุดซ่าแฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับหาอาหารให้เขาก่อน ลดความเกรี้ยวกราดเขาลงนะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะตัดหญ้าให้เขา แป๊บหนึ่งจ้าแป๊บหนึ่งจ้า มาครับผม สวัสดีสวัสดีอ่ะสวัสดี เสียงมาแล้วเสียงเสียง เสียง เออ ถ้าสวัสดีก็แปลกเลยครับผม นี่แหละครับผม พ่อหนุ่มสุดซ่าของเรา แต่ถ้าออกมาก็จะเป็นคนละเชือกกันเลยนะครับผม อยู่ในกกหลักก็จะประมาณนี้นะครับ ฉายาก็ซ่าในกกหลักนั่นเองนะครับ มาทีไรก็จะแจกน้ำมนต์ผมประจำเหมือนกันนะครับเนี่ย เป่าน้ำมนต์นะครับ ปีหน้าก็น่าจะตกมันแล้วนะครับสำหรับหนุ่มน้อยดูจากอ่า นี่นะครับเขาก็นะครับจากน้ำมันไหลเลย น่าไม่เหลือแน่นอนโตเป็นหนุ่มตู้ดูนู่นครับ แม่นางนู่นก็ คัน กับแม่พัง ส้มโอนะครับเนี่ย <laughs> ขัดตัวนะครับผมขัดตัว ก็จะเป็นต้นถ่อนนะครับนะ ซุ้มนี้ก็จะมีด้วยกันสี่เชือกนะครับผมช้างพังสามแล้วก็ พ่อหนุ่ม สุดหล่อหนึ่งเชือกนั่นเอง นี่ถ่ายท้องเหมือนกับน้องธันวานะครับถ่ายท้องแป๊บเดียวก็จะทำให้สูงเลยนะครับดูครับ ถ่ายท้องหลายครั้งด้วยนะครับ สามสี่ครั้งแล้วก็ท้องอืดทกซุ้มนะครับ ก็แล้วนะครับผม ตอนนั้นนะครับ ยกซุ้มกันเลยทีเดียว ท้องก็จะทำให้เขายืดตัวนะครับ โตนะครับ งานนี้ก็ ใหญ่นะครับนี่ โยกตลอดเลยโยกตลอดเลยจ้า นี่แหละครับผมวันนี้พามาเยี่ยมมาเล่นกับ ซุ้มพี่สายันอีกครั้งนะครับดูสายตาเขามองนะครับ โอ้แสงเต็มๆหลบแสงก่อนนิดนึง แสงไม่สวยนะครับผม ขนมแฟนต้าซ่าในกกหลัก ดูสายตาครับผม ถ้าหวัดดีก็แปลกนะครับผม โอ้ ยืนโยกตลอดกันเลยทีเดียว นี่นะครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับเดี๋ยวจะ พาไปดูอีก นะครับ ทำอะไรทำอะไรพ่อหนุ่ม สี่เชือกด้วยกันนะครับผมสี่เชือกด้วยกัน ตอนกลางคืนก็จะอยู่ด้านนอกนี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นแม่ทับทิมนะครับ นู่นพ่อควานก็เอาอาหารมาให้แล้วนะครับจะเป็นต้นถ่อนนะครับผม จะเป็นต้นถ่อนนั่นเอง ตอนกลางคืนตรงนี้นะครับรับบรรยากาศ กันฝนจะไม่มีแล้ว นี่นางเสียด้านนี้นะครับนี่ ด้านซ้ายมือเรานะครับหนึ่งข้าง นางตาเสียนะครับ แต่ละเชือกก็อาเลดอร่อยกันเลยครับผม นี่สามารถกินได้ทั้งเปลือกนะครับนี่ ลอกเปลือกออกมากินได้นะครับผม เพราะว่าผมเห็นประจำเห็นบ่อยด้วยนะครับ แต่ละเชือกยามเย็น โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับซุ้มนี้นะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับงานช้างก็คงจะไม่ได้ไปแล้วนะครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกแล้วครับผมค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ แถมค่าน้ำมันนะครับก็ แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็เลยไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่าไม่คุ้มนะครับ อดเลยนะครับ ปีนี้อดกันเลยนะครับ ทุกปีนะครับ จะไปตลอดนะครับ ซุ้ม พระครูบุญมานะครับ จะไปตลอดเลย ปีนี้ ไม่ได้ไปครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม พามาเล่นกับ ซุ้มพี่สายันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เข้ามาแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กของเรานะครับ มีอะไรสงสัยร่วมพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ อยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกัน นะครับ โอกาสหน้าก็จะพามาเยี่ยมมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ลำลาไปกับ แม่ทับทิมก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ